สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Meizu Pro 7 นะคะ
พี่บอกรหัสผ่าน
อันนี้เป็นแบตเตอรี่เก่าของ
ไลน์ให้หนูได้ไหมคะ
Meizu Pro 7 นะคะ แบตเตอรี่เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วเนี่ยแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะเนี่ยมันโป่งออกมานะคะ
WEPIP เหรอคะ PIP
นี่นะคะพอมันโป่งออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ย
8 3 ตัว
อ้านะคะ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
นี่นะคะ
WEPIP แล้วก็เลข8 3 ตัว
ตามปกติเนี่ยแบตมันจะต้องเรียบๆนะคะเนี่ยมันบวมออกมานะคะ
เป็น ตัวเล็กหมดเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะแล้วก็
นี่นะคะ
พอกดใส่รหัส
พอมันบวมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้
ก็เข้าไปได้
ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ได้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ
สามตัว
นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ มันก็จะไม่ดันฝาหลังออกมานะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้เซลล์มันเสื่อม สภาพมันก็จะบวมๆนะคะ มีรอยขรุขระแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แบตบวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Meizu Pro 7 นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ